นิทานอีสปเรื่องหนูกับแมวเจ้าเล่ห์ ณ บ้านร้างแห่งหนึ่งมีหนูอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แมวเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งเดินผ่านมาเห็นจึงแอบเข้าไปจับหนูกินทีละตัว พวกหนูที่เหลืออยู่รู้ว่าตนเองตกอยู่ในอันตราย จึงพยายามหาอาหารให้ใกล้รูที่สุด หากแมวมาจะได้หลบเข้ารูได้ทันเมื่อแมวไม่สามารถจับหนูได้เหมือนเดิม มันจึงทำเป็นแกล้งตายเพื่อหลอกหนูให้ออกมา หนูตัวหนึ่งเห็นเข้าก็ค่อยๆย่องออกจากรูแล้วบอกกับแมวว่า ต่อให้เจ้าเป็นแมวที่ตายแล้วพวกเราก็ไม่ไว้ใจเจ้าอยู่ดี พูดจบมันก็วิ่งกลับเข้ารูตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลอยู่ให้ห่างเป็นดีที่สุด พุทธภาษิต ทุกโขพาเลหิสังวาโสอมิตเตเนวสัพพทา อยู่ร่วมกับพวกพาลนำทุกข์มาให้เสมอไปเหมือนอยู่ร่วมกับศัตรู ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ